แม่จิ๋มเผยสาเหตุอายัดศพแตงโม ช็อก พบบางอย่างผิดปกติ ก่อนหน้านี้มีการเผยรายละเอียดออกมาว่าทางครอบครัวจะมีการฌาปนกิจศพแตงโม นิดา นักแสดงสาวชื่อดังวัย 37 ปี หลังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในวันที่ 14 มีนาคม 2565 นี้ กระทั่งช่วงเช้าวันนี้ 12 มีนาคม มีรายงานว่าคุณแม่ของแตงโมได้ประสานให้ทนายกฤษณะ ศรีบุญพิมพ์สวย ไปแจ้งกับตำรวจ เพื่อขออายัดศพลูกสาวไปส่งตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น คืบหน้าล่าสุดคุณแม่ภนิดาก็ได้เปิดเผยกับเพจอีจันถึงสาเหตุของการอายัดศพลูกสาว เพราะว่า มีญาติส่งภาพของน้องแตงโมมาให้แม่ดูหลายวันแล้ว แต่แม่เพิ่งได้เปิดดูซึ่งญาตินั้นได้ถ่ายภาพร่างน้องแตงโมในหลายๆมุมมาจากบุคคลหนึ่ง แม่ได้ดูแล้วก็มีความสงสัยในเรื่องดังกล่าว จึงได้ไปปรึกษากับทนายกฤษณะ ซึ่งทนายบอกว่าหมอพรทิพย์ยินดีช่วยเหลือในการตรวจครั้งที่สอง เมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากคุณแม่เสร็จจากพิธีไว้อาลัยน้องแตงโม แม่ก็ได้โทรหาอาจารย์ธงชัย ศาสนาจารย์ผู้ประกอบพิธีไว้อาลัยให้น้องแตงโม โดยได้ปรึกษาว่าจะขอเลื่อนพิธีเผาร่างน้องแตงโม ซึ่งท่านธงชัยก็บอกว่าจะปรึกษาผู้ที่เกี่ยวข้องและได้โทรศัพท์หาหมอพรทิพย์และมีการประชุมสายโทรศัพท์3สาย โดยหมอพรทิพย์ได้เล่าเรื่องของสภาพบาดแผลให้ฟัง เพื่อความสบายใจของคุณแม่ก็ยอมนำร่างของน้องแตงโมไปชันสูตรเป็นครั้งที่2และเลื่อนงานวันเผาออกไป และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ